ครับเราจะมาดูลูกหนี้นะครับ เวลาเราจะเรียกเก็บเงินลูกหนี้ เราจะต้องมีการวางบิลลูกหนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็เข้าไปที่ลูกหนี้ครับ พอลูกหนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นว่าลูกหนี้ทั้งหมดที่ครบกำหนดชำระนะครับ ถ้าเราอยากจะเรียกชำระเลย เราก็สามารถไปเลือกสร้างการวางบิลตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ครบกำหนดชำระแล้วติ๊กได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่า เราอยากรู้ว่าลูกหนี้ทั้งหมด มีกี่รายที่ค้างชำระเราอยู่แล้วก็แสดงทุกรายการตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็จะแสดงลูกหนี้ทั้งหมดที่ยังคงค้างชำระเรานะครับ หรือ เราจะ เฉพาะเจาะจงนะครับ เอาลูกหนี้เป็นรายบุคคลนะครับ เราก็สามารถไปค้นหาลูกหนี้เราได้ในวางบิลลูกหนี้นะครับ แล้วก็ไปค้นหาลูกหนี้รายใหม่ สมาชิกนะครับ ผมจะค้นหาลูกหนี้สักหนึ่งรายนะครับ รายไหนดี เดี๋ยวนะครับ เราขอกลับไปดูนิดนึงก่อนนะครับ ว่าใครเป็นหนี้เราบ้างนะครับ ลูกหนี้ที่ค้างชำระ นาลีแล้วกันนะครับ วางบิลลูกหนี้ รายใหม่ ค้นหา นาลี Enter นะครับ เจอปุ๊บก็เลือกมาเลย บันทึกนะครับ เราไปค้นหาลูกหนี้ที่ค้างในดำเนินการนะครับ วันที่ครบกำหนดมาพอดีแล้วก็ติ๊ก หรือทุกรายการถ้าเขามีหลายใบนะครับ มันจะโชว์บิลทุกใบเราเลือกทีเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็สร้างการวางบิลแบบนี้นะครับ ส่วนด้านขวามือถ้าเขาเอาของมาคืนแล้วเราเป็นหนี้เขานะครับ จะอยู่ด้านขวามือนี้ เราก็จะเลือก ใบ เอ่อ เขาเรียกใบ ซี เอ็น นะครับ เอามาประกบลดหนี้ให้ลูกค้าได้ ก็ติ๊กเหมือนกัน ก็สร้างการวางบิลเหมือนเดิม แต่ในที่นี้ไม่มีนะครับ พอไม่มีเราก็เก็บเงินอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาเป็นดำเนินการ ชำระเงิน นะครับ พอชำระเงินเนี่ยลูกหนี้ ออกขั้นตอนนะขั้นตอนของการจะชำระเงินเนี่ย บางทีลูกค้าอยู่ไกล เราอยากจะพิมพ์ใบวางบิลไปก่อน เราก็สามารถปริ้นใบวางบิลออกไปให้ลูกค้านะครับ พอลูกค้าจ่ายเงินมาเมื่อไหร่ เราค่อยเรียกบิลในสถานะ อ่านี่นะครับ หมายเลขเจ็ดของเรานะครับ ดำเนินการนี้กลับขึ้นมาใหม่ได้ พอเขาจ่ายเงินมาแล้วก็ชำระเงิน ถ้าเป็นเงินสดก็เซฟเลย ถ้าเป็นเช็คธนาคารนะครับ เราก็จะใส่ชื่อธนาคารไป ถ้าเป็นการโอนเข้าบัญชี เราก็ระบุธนาคารที่ โอนเข้ามานะครับ แล้วเลขที่บัญชีของเรานะครับ เขาโอนเข้าบัญชีไหน แต่นี่ผมจะลองตามด้วยเช็คนะครับ เช็คธนาคารกรุงเทพ ลูกค้าจ่ายเป็นเช็คมา อ่าแล้วก็ สั่งจ่ายมาวันที่อะไรเราก็เปลี่ยนได้นะครับ จากนั้นเราก็เซฟ จากนั้นก็เสร็จสมบูรณ์ พอเสร็จสมบูรณ์ก็พิมพ์ใบเสร็จรับเงินนะครับ โปรแกรมก็จะมีใบเสร็จรับเงินปริ้นออกมาได้นะครับ พอครบกำหนดที่จะต้อง อ่าเช็คจะไปเข้าเข้าแบงก์แล้ว เราก็ตามเช็คได้อีกด้วยนะครับ หัวข้อเช็คลูกหนี้ ถ้าเราเห็นเช็คว่าครบกำหนดชำระที่จะต้องเอาเช็คนี้ไปเข้านะครับ แล้วก็ เอาเช็คไปเข้า พอเช็คไปเข้าแล้วเช็คเด้ง หรือเช็คไม่ผ่าน ลูกค้ารายนี้ยังเป็นหนี้เราอยู่ในใน หัวข้อเช็คลูกหนี้นะครับ ก็แก้ไขโดยวิธีอื่นนะครับ อ่าก็เปลี่ยนเช็คเป็นเงินสดอะไรก็ว่ากันไป คลิกหมายเหตุไป แล้วก็ยกเลิกเช็คใบนี้ไป แต่ทีนี้ถ้าหากว่า เช็คใบนี้เข้าแล้วทุกอย่างปกติผ่านนะครับ เราก็มาปลดหนี้ให้ลูกค้านะครับ คลิกที่เลขที่เช็ค ติ๊กนะครับ ว่าเงินเอาไปเข้าวันที่อะไรก็เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็หมายเหตุว่า เราไปเข้าวันไหนนะครับ วันที่สั่งจ่ายที่เขาสั่งจ่ายมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ อ่าแล้วก็เซฟไปเลยนะครับ พอเซฟเสร็จปุ๊บก็มีการปลดหนี้เรียบร้อยนะครับ ด้วยการเช็ค อยากจะดูว่าเช็คที่เราเอาไปเข้าทั้งหมด เท่าไหร่เมื่อไหร่มีใบไหนบ้างแล้วก็แสดงทุกรายการนะครับ อันนี้ผมย้อนเวลาดูนะครับ แล้วก็ดูข้อมูล เราจะเห็นเช็คทุกใบของเราที่ผ่านการ ปลดหนี้ไปแล้วในหน้านี้นะครับ มีใครบ้างเข้าไปวันที่ไหนถึงวันที่ไหน แล้วก็ยอดเงินทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็เป็นการวางบิลลูกหนี้แล้วก็เรียกชำระด้วยเช็คนะครับ